เสริมศิลปะโรงเรียนเขาสวิถือเป็นการทำบุญ โรงเรียนศรีเรียนครับผม จะให้เกียรติถ่ายรูปกับครูบาอาจารย์ทุกท่านกัน
ครับต้องขอ ขอบพระคุณท่านผู้ว่าไปอบรมนะครับแล้วก็ได้ไปดูงานศิลปะ ถ้ายังไงเรามีความรักในด้านศิลปะเราก็ควรจะจัดนิทรรศการนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่นานเนี่ยเราจะเป็นการดีนอกจากที่เราจะแสดงผลงานของพวกเราอย่างเดียวครูทวิแล้วก็ครูมาริกานะครับเริ่มพูดคุยกันขึ้นของเราเนี่ยมาร่วมแสดงงานด้วยแล้วก็มีกลุ่มน้องๆมาร่วมกิจกรรมเนี่ยให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นผู้สนใจนะครับ ได้เข้าเยี่ยมชมตั้งแต่วันที่ 10 ถึง
นะฮะ ผมเองเนี่ยอาจารย์สืบได้ประสานไปบอกว่าทางผู้ศิลป์สัมพันธ์นะครับตอนที่เราพูดคุยกันเรื่องของหลานสองเบเราก็หวังนะครับว่า ที่มีการทางทีมงานของอาจารย์นะครับ มีมังคุดนะฮะก็จะเยอะนะครับแต่ที่นั่นในการบูรณาการกันหลายๆอย่างนะครับแล้วก็จะมีการแสดงแบบนี้นะครับพวกงานศิลป์เนี่ยจะหมุนเวียนไป
รังสีรัตนปราการนะครับนายกภาคีคนละเมืองสงขลาสมาคม รวมทั้งผู้อำนวยการภาคีด้วยครับคุณครูสืบสกุลศรีสุข ทางประธานกลุ่มครู 3 2 1ปรบมือครับปรบมือเพื่อเป็นการเปิดพิธี จริงนะครับขอบคุณทุกท่านครับแล้วก็เชิญฟังดนตรีของ ขอบคุณครับอยู่กันแน่ๆครับในสกุลนี้ สื่อมวลชนเยอะจริงครับ ถ่ายกันทุกคนเลยครับว่าอีกครั้งหนึ่งครับ นะครับสามารถเข้ามาเยี่ยมชมนิทรรศการได้เลยนะครับแล้วครับแต่ละวินะครับ เยี่ยมชมกิจกรรมโรงสีแดงครับโอ้ย เข้ามาเยี่ยมชมในโซน กรรมศิลป์อาร์ตเหมือนกันนะฮะแต่อยู่ด้านหน้าของโรงสีแดง เยี่ยมชมในนี้อิ่มอกอิ่ม ลองดูซิว่ารูปนี้หมายถึงอะไรเขาสื่ออะไรกัน มาร่วมชมร่วมเสพงานศิลป์ไปด้วยกันได้
นี่เริ่มแล้วใช่ไหม
มาร่วมจัดแสดงในวันนี้ครับ มาร่วมชมร่วมเก็บภาพร่วม